10 โมงกว่าแผนจะได้แผนจะออกอย่างนี้นะครับ
รุ่นนี้เลยได้เป็นวงกลม
เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่พี่ปุ๊จะจัดการฉะนั้น
หลาย
แต่ก่อนเราจะบอกว่า CDCU put the right man to the right job นะอันนี้ก็ให้พี่ปุ๊เป็นคนจัดการนะครับสำหรับทีมแลบนะครับทีมแลบเลือดจะได้ทำงานจริงๆนะคือวันจันทร์ที่1 700เจาะเลือดนะเจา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 ะเสร็จก็ย้ายไปข้างหลังแล้วก็ตรวจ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 โอเคไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นกึ่งวิจัยนะ Bubble and Seal เนี่ยเป็นกึ่งวิจัยนะครับหัวหน้าทีมหัวหน้าทัวร์เหมือนกัน แล้วก็ต้องมี Data เหมือนกันนะครับ2,500อย่างเงี้ยแต่ว่าทำงานฟรีเลย นะครับเขาก็ย้ายทุกท่านสวอปกันเองนะครับนายแพทย์สจ ทุกท่าน ที่มีตามมาตรฐานตามแนวทางการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด และที่สำคัญการปฏิบัติงานครั้งนี้ ขอให้ใช้แนวทางในการปฏิบัติงานของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด New Normal ในโอกาสนี้ ขอให้ทุกคน จง นำเอาความรู้ที่ได้ในอนาคต
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างสูงค่ะ โอกาสต่อไป ถึงน้อยนิดนึง ขึ้นหน่อยนะคะ อย่าลืม ยึดหลัก IC นะคะยึดหลัก IC 100%นะคะท่านวอเริ่มคันแรกเหรอคะเริ่มคันสุดท้ายก่อนไหมคะ เริ่มคันสุดท้ายไหมคะอาจารย์
ขอให้ลูกแม่มีความสุขกับการทำงานนะลูกได้
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไอ้บักไอ้เบิ้งน้องนะบักไอ้
อ่า ดูแลน้องๆนะ อย่าพาน้องเกเรนะคะ
ถ้าสู้ด้วยค่ะถ้าสู้ด้วยค่ะ แม่นะคะเดี๋ยวภาพต่อไป ทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปในทีมที่ 7 ในวันนี้ค่ะขอทุกท่านเดินทางถึง นักศึกษาปราโมกนะคะ เก็บมาใช้ ถือว่าเราเดินทางไปต่างบ้านต่างเมืองนะคะจะต้อง
5 สี่
ส่งท้ายค่ะตามประเพณีค่ะ